ฟังแต่ชื่อเกมแล้วขนลุกนิดนึง
ขนลุกจริงๆนะครับดูครับขนลุกครับ ปวดขี้นะครับ แต่มันจะมีความพิเศษหน่อยคุณซินคุณนัท
ครับ
จะมีผู้ที่โชคดีที่จะได้อยู่เป็นคนแรกซึ่งจะได้ฟังเสียง ใกล้ๆที่ข้างหูเลย เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตให้ยืนเป็นแถวตอนก่อนนะครับฝั่งทีมพี่ซินแถวหนึ่ง
มาแถวกันนิดนึงนะคะ
ทีมพี่นัทแถวหนึ่ง ยืนแถวตอนไว้นะครับ
งั้นทีมพี่นัทอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ทีมพี่ซินข้างหน้าเลยนะครับ ทีมพี่นัท ต่อกันไป
หันข้างให้คนดูนะคะ
เดี๋ยว โอเค
โอเค
เบาๆที่ข้าง โอเคขอบคุณ
แถวตอนค่ะและทีมของพี่นัทมาด้านนี้เลยค่ะ เชิญเลยจ้า 10 คนนี่
แถวแรกที่ทุกท่านเห็นนี่คือแถวของพี่ซินนะครับแถวที่สองคือของพี่นัทนะครับ
น่าอิจฉามาก
เป็นคนแรกเลยใช่ไหมฮะเป็นคนแรกเลยนะครับซึ่งพี่ซินพี่นัทจะยืนตรงนี้แต่ผมขอบอกว่า จะเป็นคุณสองคนหรือเปล่าที่อยู่คนแรก จะเป็นคุณหรือเปล่า ขอให้เป็นใช่ไหมฮะ ซึ่งกติกาของเรานะครับมีอยู่ว่าหมายเลขคนที่7ที่ผมเรียกจะเป็นท่านแรก หมายเลขคนที่7ไม่ว่าจะเป็นทีมพี่ซินหรือทีมพี่นัทจะเป็นท่านแรกนะครับ ซึ่งคนที่7ของทีมพี่ซิน หลบนิดหนึ่งนะครับ หลบนิดหนึ่งครับ
โอ้โหพื้นที่เราก็มีจำกัดมากนะคะ
แค่นี้แหละครับที่ต้องเดินมา คือ1 2 3 4 5 6 7เชิญครับ ถอยลงไปที่เหลือถอยลงไปถอยลงไป ถอยลงไปคนไหนไม่มีสิทธิ์ถอยลงไป
การ
ครับคนที่เจ็ด เขาบอกว่าเพิ่งกินส้มตำมาด้วยเมื่อกี้ ชัวร์แน่นอนครับ
ถ้าอย่างนั้นมีกติกาจูบปากเลยครับ
ก่อนนะคะ
บ้าล้อเล่นนี่ก็กรี๊ดตลอดเวลาเลย
ทางของนัทเขาก็ไปจูคนลำดับที่7ของเขามาแล้วเช่นกันได้เวลานัทก็จูกัน
ใช่ครับเพราะว่าไปลากมาเมื่อกี้
ไปแอบจูกันมาไม่มีใครเห็นอะ
เดี๋ยวทวนกติกา
ดูสุภาพสตรีคนนี้ไว้นะคะนัทไปจูมาจากข้างหลัง
สักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมีคำใบ้ซึ่งพี่สิทธิ์พี่นัทจะต้องบอกคนแรกจนถึงคนสุดท้ายทีมไหนที่ยังคงความเป็นคำไว้อยู่ใกล้เคียงที่สุด รับไปเลยนะครับรูปพร้อมลายเซ็นไม่มีขายที่ไหนทั้งทีมเลยนะครับมอบให้ทั้งทีมเลยนะโอเคพร้อมยัง ฮะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่ซิมพี่นัทดู
โจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะ
คำใบ้เลยครับ
บอกคนต่อไปค่ะ
อ๋อเดี๋ยว พี่ซิมพี่นัทครับพี่ซิมพี่นัทครับบอกทีละข้อนะครับที่บอกผมขอถูกแล้วผมขอโทษครับผมขอโทษครับเชิญครับ
เหมือนที่ของนัทจะมาไวกว่านะคะ
ผมขอโทษครับ ผิดแล้วย่อมให้อภัย
น้องๆหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเขากระซิบอะไรกันมันจะประมาณนี้ค่ะ แป๊บเดียวนะเดี๋ยวเรารู้กันให้คนดูรู้เป็นลางๆไว้ก่อนว่าประมาณนี้ ทีมของนัทนี่ใกล้จะจบถึงท้ายแถวแล้วนะคะ
เอาละครับใกล้หมดเวลาแล้วนะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
ข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่ง โอเคพร้อมไหมคะน้องอะไรเอ่ย
เจ๊พอแล้วเจ๊ พอแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราเริ่มด้วยเพลงก่อนดีว่าใครจะตอบคำถามได้ถูกก่อน
ขออนุญาตเริ่มที่ทีมพี่ซินก่อน
เอาเลย
นะครับชื่ออะไรครับ คุณแนนนะครับผมอยากจะรู้ว่าสารที่เขาส่งมาจนถึงสุดท้ายเนี่ยคุณแนนจะพูดรู้เรื่องไหมครับ สารที่เขาส่งมาว่าอะไรครับคุณแนน
มะเฟือง มะไฟ เฟื่องฟ้า มะม่วง ฝรั่ง
มันต้องอย่างนั้น ใช่ไหม ทำไมพี่ซีพูดอย่างนั้นนะคะ
ทีมพี่นัทครับทีมพี่นัทครับ
น้องพิกุลน้องพิกุลบ้าง
ทีมพี่นัท เดี๋ยวฟังก่อนเริ่มก่อน
มาใกล้ๆ
ฟังทีมพี่นัทก่อนเชิญด้านหน้าด้านหน้า
ได้ยิน เชิญเลยจ้ะ มะเฟืองมะไฟเฟื่องฟ้ามะม่วงฟ้าลั่น
เดี๋ยวเจ๊เมื่อกี้ตอนที่เจ๊โวยวายนะเจ๊ทำอะไรอยู่อะ
ผลไม้ด้วย
เจ๊หิวผลไม้ใช่ไหมนะ
อะไรนะเลยทุกคน
คำตอบที่ถูกต้องนะครับทุกท่านครับคือมะเฟืองมะไฟ เฟื่องฟ้า มะม่วง เมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะสุดท้าย ฟ้าไอ้โก ทีมพี่นัทรับไปเลยครับ
หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนน
รับไปเลยหนึ่งคะแนน
รับไปเลยหนึ่งคะแนน อ้าวไป
โจทย์ข้อที่สองของเรา
เกมที่สอง ยังไม่จบยังไม่จบ
โอเคก็คือถ้าได้2ใน 3ก็เอ้ยถ้าได้2 ใน 3
ถ้าเกิดทีมนี้พี่นัทชนะอีกนะครับถือว่าทีมพี่นัทได้เลยเพราะว่ามีแค่3ข้อเท่านั้นเริ่มข้อที่2เลยครับพี่สิทธิ์
จ้ะ เดี๋ยวจำกันให้แม่นๆเลยนะคะ
พี่นัทเชิญเลยครับ เงียบๆสิเงียบๆเดี๋ยวเขาไม่ได้ยินไงเดี๋ยวไปเป็นความ